ลิงคิงบอลมาริโอมาลุกมา โอ้สวัสดีครับก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงสวัสดีครับก่อนตีตูดเลยนั่งลง สวัสดีนุ่นอ๋อสวัสดีครับวันนี้ลีโอจะเป็นลิงนะครับยืดเออยืด นะเออโอ้พร้อม สวัสดีเยี่ยมครับเยี่ยมครับอย่าเพิ่งดิลีโอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนลูกนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนจะให้อยู่ แต่ต้องแย่งให้ได้นะพูดเดี๋ยวฟังกติกาก่อน ฟังกติกาก่อนเดี๋ยวก็ตีเลยเนี่ย พูด มายืนฝั่งนี้ ถ้าพูดได้ถ้าพูดได้ตุ๊กตาโยนมาให้พ่อเร็วๆนะ ห้ามไปห้ามห้ามให้ไอเดียวแย่งได้นะ โอเคเดี๋ยว
ยังอย่าเพิ่ง
หยุดนั่งก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆพูดพร้อมยังพูดพูดเร็วเร็ว
เดินมาให้พูด
พูดเร็วเร็วเร็วพูด พูดพูดเร็วเร็วเร็ว พูดอ่ะพูดพูดพูดเร็วเร็ว ทำไมช้าจังนี่ลูกมาเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยว มาใหม่เดี๋ยวนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงทำไมพลาดไอ้ดิโอจนได้เมื่อกี้ทำไมทำยังไงทำยังไง ทำยังไงไอ้ดิโอเนี่ยมันชนะเลยเนี่ย
เดี๋ยว
มาลูกมา
มานี่มานี่มานี่
มา มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนเอาใหม่เอาใหม่แย่ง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 ใหม่
เดี๋ยวตีเลย
แย่งใหม่ดิโอ อ่ะเดี๋ยวฟังกติกาใหม่เดี๋ยวดิโอหยุดก่อน
ฟังกติกาก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ยังไม่เริ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลิก
อยู่เอาห้ามให้มันแย่งได้นะพวก เดี๋ยวพร้อม
เอ
พร้อมยัง พร้อมยัง พูดเร็วเร็วเร็วพูดพูด พูดเร็วเร็วเร็วพูดพูด มันจะโดนสวบโดนมือ พูดพูดพูดเร็วพูดพูด พูด พูดเอาเร็วพูด เออ พูด พูดพูดพูดเร็วเร็วเร็ว ยอมยังยอมยอมยัง สนุกเขาละสนุกเขาละ สนุกเขาละ ไปฉกตูดเลยพูดพูดพูด พูดเร็วเร็วเร็วพูด โดนมือไหม
ไม่เดินไม่โดน
นะ สวัสดีครับไม่เล่นไม่เล่นนะเลิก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 หยุด สวัสดีครับ เหนื่อยเอาการ บ๊ายบาย